สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการฝากกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกร.ขับเคลื่อนนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะเรื่องการสอบเทียบที่ต้องทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายการทำงานเรียนดีมีความสุขเพื่อลดภาระครูและบุคลากรนักเรียนผู้ปกครองด้วยแนวทางการทำงานทำดีทำได้ทำทันทีแก่ผู้บริหารระดับสูงข้าราชการทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคของกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกร.สำหรับสกร.มีภารกิจหลักในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ 3 รูปแบบคือ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิตมีเป้าหมายเพื่อจัดให้มีระบบกระตุ้นชี้แนะหรืออำนวยความสะดวกด้วยวิธีการใดๆให้บุคคลสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองในเรื่องที่สนใจหรือตามความถนัดสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทุกประเภทได้ทุกที่ทุกเวลา 2. การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพมีทักษะและความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านตามความถนัดของตน และ 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับมีเป้าหมายเพื่อจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียนแต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษาหรือผู้ซึ่งพ้นวัยที่จะศึกษาในสถานศึกษาหรืออยู่ในพื้นที่ห่างไกลหรือธุรกันดารหรือไม่มีหน่วยงานอื่นใดไปดำเนินการเพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีจุดเน้นการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 5 จุดเน้นได้แก่ 1. สร้างโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม 2. ยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ 3. ส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต 4. พัฒนาระบบการบริหารจัดการและการบริการภาครัฐ และ 5. ส่งเสริมและสนับสนุนด้านบุคลากรโดยเฉพาะแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวภายหลังตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายว่า สำหรับการตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายในครั้งนี้เพื่อมาเน้นย้ำนโยบายและรับฟังแนวทางการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกร.
ซึ่งสกร.ถือเป็นหน่วยงานหลักและเป็นหน่วยงานสำคัญในการจัดการเรียนการสอนทุกช่วงวัยและดำเนินการตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเรื่องของการสอบเทียบ คาดว่าในปีการศึกษานี้จะสามารถดำเนินการได้ ขณะนี้อยู่ระหว่างการดูเรื่องของหลักสูตรซึ่งการสอบเทียบจะต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด อาจจะใช้สถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชนหรือสทศ.เป็นหลักในการจัดสอบ ในส่วนของหลักสูตรนั้นจะต้องใช้หลักสูตรแกนกลางของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ค่ะ และสิ่งที่เน้นย้ำอีกเรื่องคือโครงสร้างภายในองค์กรที่ต้องเร่งดำเนินการซึ่งขณะนี้ได้รักษาการอธิบดีแล้วการวางโครงสร้างการแต่งตั้งตำแหน่งต่างๆก็คงมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อ๋อวันนี้ก็มาตรวจเยี่ยมสกรนะครับ ก็ ยังไม่เคยมานะครับ วันนี้ก็มา แล้วการมาตรวจเยี่ยม วันนี้ก็ หนึ่งก็อะไรนะ ได้รักษาการแล้วนะครับ ก็คือเสนอแล้วในระหว่างรอพระทูลเกล้า องค์การโปรดเกล้านะครับ ก็เป็นการมาตรวจเยี่ยมแล้วก็มีการ ประชุมนะครับ ทั่วประเทศเลย นะครับ ก็ผ่านระบบซูมสกรจังหวัด นะครับ ในการทำงานก็มาเน้นย้ำนโยบายแล้วก็มา ดูในการนำเสนอในวิธีการทำงานของเขาแล้วก็ให้ข้อแนะนำในการปฏิบัติงาน ในการทำงานซึ่งสกรนะครับ ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักหน่วยงานสำคัญนะครับที่ทำให้การ ที่จะต้องสนับสนุนในเรื่องของการเรียนทุกช่วงวัย นะครับ แล้วก็จะตอบรับนโยบายรัฐมนตรีด้วยก็คือในเรื่องของการสอบเทียบ ก็น่าจะภายในปีการศึกษานี้นะครับ ในการดำเนินการ ซึ่งการสอบเทียบก็คงเดี๋ยวให้กันไปดูในหลักสูตร ซึ่งการสอบเทียบที่ออกมาเนี่ยจะต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะสพท หรือสกรก็ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันในการที่ดำเนินการในการสอบเทียบนะครับ ซึ่งก็อาจจะใช้สทศเนี่ยเป็นหลักนะในการที่จะเป็นหน่วยงานของเราอยู่แล้ว นะครับ ที่เป็นองค์กรมหาชนอยู่แล้ว เป็นหน่วยเป็นกลาง ไม่ใช่สกรสอบเทียบเองต้องเป็นสทศ เป็นหน่วยงานกลางที่จะดำเนินการในการสอบเทียบนะครับ แต่ว่าหลักสูตรก็คงใช้หลักสูตรแกนกลางของสพทเป็นหลักใน51เนี่ยในมิติของสอบเทียบที่อยู่ในระบบของสายสามัญ นะครับ ส่วนสอบเทียบอย่างอื่นเดี๋ยวก็คงต้องคิดในการดำเนินการอีก นะครับ นอกจากสายสามัญแล้วนะครับ ก็อาจจะมีสายอาชีพสายอะไรพวกนี้ ที่สกรรับผิดชอบอีกครับ แล้วก็สิ่งที่เน้นย้ำอีกเรื่องนึงก็คงเป็นเรื่องของ โครงสร้างเรื่องต่างๆ ที่ต้องอยู่ระหว่างดำเนินการก็มาขับเคลื่อนกันในการดำเนินการนะครับ ตอนนี้ได้ ท่านรักษาการแล้วก็เหมือนกับเกิดเป็นตัวจริงแล้วนะครับ ก็คงจะมาขับเคลื่อนได้ดีขึ้น ในการทำงานท่านนี้ถ้าระวังระบบ บุคลากรและมีการแต่งตั้งมีการต่างๆ ก็คงจะสามารถดำเนินการได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
จากนั้นคณะผู้บริหารสกร.ได้นำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเดินตรวจเยี่ยมพูดคุยและให้กำลังใจแก่ข้าราชการพนักงานลูกจ้างแต่ละหน่วยงานของสกร.และเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมค่ะ